สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่กับวิ่งไหนดีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับวิ่งไหนดีแกะกล่องนะฮะเราจะมาแกะ Adidas นะครับผม Adizero Pro นะครับสี Camo Pack นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับ นี่นะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขออนุญาตปิดกล่อง กล่องออก นะครับ นี่ก็คือ Adidas นะครับ Adizero Pro นะครับสี Camo Pack นะฮะก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่เพิ่งทำออกมานะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย adidas Adizero Pro เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือสีอย่างที่บอกว่าคือ Camo Pack เพิ่งออกมาใหม่นะฮะดีไซน์ของรุ่นนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตรง สามแถบนี่นะครับเครื่องหมายการค้าของ Adidas เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีพู่กันลายพู่กันสะบัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก ที่จะสื่อถึงความเร็วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีลายแบบนี้ไปแล้วใน Adidas พี บี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ เอส แอล ยี่สิบ นะผมมีติดมาด้วย นะนี่คือ Adidas นะครับ พี บี ยี่สิบ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีลายพู่กันสะบัดตรงสามแถบเหมือนกันนะครับ ก็มันจะมี พี บี ยี่สิบ แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมี เอส แอล ยี่สิบ นะครับ อ่าต่อมานะฮะ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมชอบเลยคือตัวลิ้นรองเท้าของเขานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีสามแถบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นเนี่ยเขาก็ยังอุตส่าห์ใส่ลายพู่กันสะบัดเข้ามาให้นะครับ ก็คือเขาไม่ทิ้งงานเลยนะครับ ก็ถือว่าใส่ใจเรื่องการออกแบบ แล้วก็จะมี Adizero Pro นะครับ เขียนติดไว้ตรงนี้ด้วยเป็นชื่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันนะครับ upper ของรุ่นนี้นะครับ ใช้เป็นผ้าเซราเมสนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันบางนะครับ มันบางมากๆ บางจนทะลุเห็นนิ้วของผมเลยเห็นไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของน้ำหนักของรองเท้านะครับ แล้วก็การสวมใส่ที่โปร่งสบายนะครับ ต่อมานะครับ ลิ้นรองเท้านะครับ ผมขอเอาตัวนี้ออก ลิ้นรองเท้านะครับ จะเป็นผ้าครับนุ่มๆ เรียกว่านุ่มเลย แล้วก็จะมีบุนิ่มๆเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะช่วย support ตอนเราใส่ได้ให้มันกระชับแล้วก็นิ่มสบายนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นการเย็บนะครับ ติดกับตัวรองเท้าตัว upper เลยนะครับ เย็บติดแล้วก็เย็บติดอ่า insole ด้วยข้างในด้วยนะครับ ที่น่าสนใจคือตัว อ่ารูนะครับรูรอยเชือกของรุ่นนี้เนี่ยให้มาเยอะมากๆนะครับ ผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด รูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ถนัดการผูกเชือกไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็คือมันจะค่อนข้างหลากหลายมากในการผูกเชือกนะครับ ต่อมาในด้านของเอ็นร้อยหวายนะครับ ตรงนี้มีการ support ที่ค่อนข้างดีนะ มันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เนี่ย ตรงนี้แข็งแรงมากนะครับ ก็จะกระชับเขาเรียกว่าอะไร เป็นทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดู midsole ของคู่นี้กันนะครับ ไอตัว midsole เนี่ยน่าสนใจตรงว่าเขาใช้โฟมนะครับ ทั้งหมด สอง แบบผสมกัน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีอ่า Lightstrike นะครับโฟมอ่าเครื่องหมายการค้าของ Adidas อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอ่า signature หลักเลยก็คือโฟม Boost นะครับ อยู่ผสมกัน แล้วถ้าเกิดเราพลิกมาดูเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าโฟม Boost เนี่ยมันล่อมาครึ่งเท้าเอ้ยเกือบเต็มเท้านะครับ โฟม Boost จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีการห่อหุ้มด้วย Lightstrike ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว Lightstrike เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือช่วยในเรื่องของการรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็เบาดีดนะครับ รวมถึงตัว Boost เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการซับแรงกระแทกที่ดีเช่นกัน แล้วก็นุ่มเด้งนะครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างเลยคืออ่ารุ่นนี้นะครับ เราจะรู้กันว่าเขาใส่แผ่นคาร์บอนเข้ามาด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาระหว่าง midsole นะครับ เขาใส่มาเหนือ midsole ก็คือตรงประมาณตรงนี้นะครับ จะอยู่ใต้ insole นะครับ จะอยู่ใต้ตรงนี้ครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ย insole เราก็ไม่สามารถที่จะถอดได้นะครับ เพราะว่าเขาเย็บติดกันไปแล้วนะฮะ แผ่นคาร์บอนก็จะอยู่ตรงประมาณตรงนี้เลยนะครับ นี่เราจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็ดีด พื้นที่ใช้นะครับจะเป็นยาง Continental นะครับ เป็นยางคู่ค้าของ Adidas เลย อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงในส่วนของกลางเท้าไปถึงส้นเท้าเนี่ยจะเป็นการใช้ระบบ ดี เอส พี นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่น่าจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะได้ดี แล้วก็ตรงส้นเท้าเนี่ยจะใช้เป็น Adiwear นะครับ มาเกาะหุ้มตรงนี้ไว้ โอเคครับ สรุปนะครับก็สำหรับเจ้า adidas Adizero Pro นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าเรือธงอีกหนึ่งตัวนะครับของ Adidas นะฮะ ซึ่งเป็นรองเท้าสาย racing นะครับทำความเร็วที่มีแผ่นคาร์บอนผสมอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะ ก็ใครนะครับที่สนใจสามารถไปหาซื้อเจ้า adidas Adizero Pro นะฮะคู่นี้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ศูนย์ของ Adidas นั่นเองนะฮะ ราคานะครับอยู่ที่คู่ละ หกพันแปดร้อย บาทนะครับและสำหรับวันนี้นะครับวิ่งไหนดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะที่ชอบการแกะกล่องอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ